ช่วงหน้าฝนเวลาเราเอารองเท้า trail ไปลุยเนี่ยนะครับมันก็จะสภาพเละๆอย่างเงี้ยกลับมาปล่อยทิ้งไว้แห้ง พวกเศษดินเศษหินเศษทรายมันก็จะแห้งติดข้างใต้แบบเนี้ยนะครับต้องทำความสะอาดมัน ก็เริ่มจากฉีดน้ำหมาดๆฉีดเข้าไปอย่างเงี้ย ฉีดให้ทั่วนะครับบริเวณข้างใต้พื้นอะไรก็ฉีดเข้าไป จากนั้นก็เอาผงซักฟอกเนี่ยลงเลย เทไปแล้วก็เริ่มขัดๆเลยนะครับเอาแปรงสีฟันเก่าเนี่ยขัดเบาๆให้ทั่วข้างใต้อะไรพวกเศษคราบเศษอะไรมันจะได้หลุดออกไปนะครับเพื่อนๆอย่าปล่อยให้ เศษดินเศษหินเศษทรายมันแห้งนะโดยเฉพาะพื้นที่มันเป็นปุ่มไวแบรนอย่างเงี้ยมันติดแล้วมันขัดออกยากนะวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ควรจะทำความสะอาดมาตั้งแต่วันนั้นเลยนั้นก็มีอะไรครับล้างน้ำเปล่าแล้วก็หาที่ร่มๆตากเวลาตากเนี่ยก็ไม่ต้องให้โดนแดดโดยตรงนะครับเอาแค่แดดพอรำไรก็พอละแล้วก็บีบสะเด็ดน้ำมันประมาณเนี้ยรอจนมันแห้งบางรุ่นเนี่ยรองเท้า trail มันจะแห้งยากเนาะแต่พอแห้งแล้วมันก็จะสวยสดงดงามเชิญชวนให้เราหยิบ ขึ้นมาใช้งานออกไปวิ่งในครั้งต่อไป ส่วนตัวเนี่ยผมจะถือคติอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าเราดูแลรักษาของได้ดีเนี่ยถึงวันหนึ่งเนี่ยรองเท้าหรือว่าสิ่งของนั้นนะเขาก็จะดูแลเราบ้างครับ